พอดีกระเทินเนาะแบบบ่ทงซับ จะได้ต่อใหม่แล้วบัดนี้
เออมันติดต่อไปใส่มันมาใส่ตัวนี้ มานะ แค่กิโลมันปาด
ข้างหน้าก็ได้ปาดเอาอีกเนาะ อ๋อ บ่สบายดีปานใดเด้บ่ ยืนเงินมีแม่แงนข้อรถ เกือบอยู่ <laughs> สวัสดีน้อง อ๋อเฮ็ดอิหยังนะซ่อมบ่ โอ้ซ่อมมันแปลน ซ่อมกอไม้จังไผ เนาะ ดินของน้องเบิดอะบ่ซ่องใส่
เบิดเลย
โอ้ถ้าบ่เบิดมาใส่นี่เนาะหม่อมโกนนี่
นั่นเคลียร์แค่นั้นใช่
มาไปปลูกผักเลยเนาะ แต่ว่าวันนั้นเราของต้องใช้บัดทางหลังบัดมีเบิดแต่หม่องปลูก โอ้ย เอาน้ำฝนไปใส่คือบ่เห็นมื้อนี่
ฮะ
น้องน้ำฝนไปใส่
คนเนาะ
ฮะ
เพื่อนว่า
อยู่เทิงเฮือนบ่โอ้เอาลูกอยู่เทิงเฮือนไม่ตู้บ่อยู่บ่
มาแล้ว
เอาเราไปใส่
เราไปทางบ้านเอื่อย
บ้านเอื้อย
แล้วนะ
บ้านป้าเจ้าหั่นบ่ ที่ว่าไข่สามหน่วยพิษกันย้อนหั่นบ่ <laughs> โอ้เราเมื่อยังเราไปเวียกบ่มาดินน้ำ
ไปเอาเดี๋ยวยังเอานี่มาแน่มาเอาอ้อย
เอาอ้อยมาปลูก
เอายังนี่จักแล้วนั่น
โอ้น้ำพลได้เอาลูกมานี่ อยู่ทางเฮือนผู้ ไปบ่คือว่าเอาน้ำพลไปตลาดบ่คือบ่เห็น เนาะ
นี่มาบ่แม่ตู้มา
ก็ยังเอ้ยเอ้ยได้ว่าเอ้ยบ่ได้แนมเราบ่แม่ตู้ เรามาแล้วติ
มาแล้ว
อ๋อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุสุสุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงเนาะต้องใส่ทาง ต่อไม้ <coughs> จังไผ่สอมแซมให้มันไอ เกี้ยงกล้วยพ่อพี่น้องเอ้ยต้นมะม่วงนี่ปีหน้าได้กินหมากได้นี่ ชื่นเลยเนาะชุมเจ้าปลูกต้นมะม่วง
ฮะ
แบบโมเหี่ยวอะนะ
น้ำมันมี
มันแบบมันดินมันชุ่มได้แล้วน้องเนาะ
โน่ไม่ถึง
ปุ่นคือพักน้องแตวก็เขียวกลุ่มเลยพักน้ำฝนก็ พอได้แก้ไขได้อยู่เลยหน่อยก็มักแตงนั่นนี่
เดี๋ยว
มักแตงเป็นนี่บ่ทันใหญ่ใช่ไหมจ๊ะสิดอยปิดก่อนมาละ กินข้าวกินน้ำหรือบ่น้อง
กินแล้ว
โอ้ได้ยังกินมานี่
ปลาทู
ปลาทู
โดย
โอ้อันนี้เก็บไว้ในตรงซ้ายของเจ้าบ่
โดย
อันเก็บใส่กระสอบในย่าน
และ นี่
อันลูกเจ้าอันลูกหลานเฮาอันแน่เตะ
โดย
มันเป็นคมนะ
โดยในการที่ทางแปะเก็บใช้ดินลงลงเมียนี่ปลูกอ้อย
สะดินไปมันเพียงเนาะพอหวยไก่หมุนเขา
ปลูกอ้อย
ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยปลูกหัวสิไข่ปลูกอันพวกอันดาอหยังข่า
โดย
เขาสิได้เอายอดมันไปแกงใส่กระดูกหมูหยัง
โดย
เฮ็ดโดดน้องเอ้ย เฮาว่างในเฮ็ดเมื่อบ่นี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่ แต่ให้ตั้งเนี่ยนะมันไปเรียนอะไรนี่มันก็ เสียเวลานี่ถ้าไปก็ไปเลยแค่นี้
ก็ทำไมนะเขาก็เลยไปเฮ็ดเนาะ
ไปที่กับพวกไปก็เห็นพวกงานหนักๆไปตัวเรียนนะ ไปเบ้าแน่กับพวกนี้เขารุ่น เขา
เปลี่ยนกันเนาะ เพิ่นบ่ได้เพิ่นละมื้อนึงนี่เพิ่นให้ไปเบิดทุกคนเนาะบ่
ก็บางทีก็บางคนไปแน่ไปแน่ บางคนก็ ส่วนหลายก็คนเขา เน้นหลายเขาบ่ไปส่วนหลายมัน
คือบ่ไปนี่เพิ่นก็เก็บอีดีบ่เฮือนน่ะแสนนะ
เก็บไว้เนาะ
เจ้าถือเพิ่นเก็บแล้วบ่ ฮะ
จักเลย
ยังบ่ได้ถือเก็บจักเทื่อบ่
แต่จะเก็บที่บ่ได้น้ำเมี่ยมนะ
โอ้ยก่อนเอาบัดนี้ ฮะก็บ่อยากให้เพิ่นเก็บเลยน้องเอ้ยเฮาว่างเฮาก็ไปได้เวียกงานเฮาได้ก็ได้ในบ้านเมืองเฮาเนื้อมือลูกเต้าเฮาสิใหญ่ สิได้ทำสิได้เรียน ถ้าบ่มีเพิ่นนี่เฮาก็ลูกเต้าเฮาก็บ่เป็นหนังเสดังเซอ
โดย
บ่มีความรู้เนาะ
โดย
ถือว่านี่เพิ่นได้เพิ่นมาด้วยต้องทำโรงเรียนเฮานี่ก็ถือว่าซุมเจ้าก็ ถือว่าบุญวาสนาของเฮา อ๋อ โดย อ่ะเนาะพอดี ได้ไปเบิ่งทั้งพ่อสร้างก่อนเด้อ โดย ไปเวียกงานต่อน้องเลย <laughs> สองผัวเมีย หรือว่าขยันไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งทาง พ่อสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ต่อมานี่ หลังจากที่ว่าเติมกำลังแล้ว แผ่นดบตัวนี้ยังอยู่พี่เนาะ มาเบิ่งนำกันไปพี่น้องเอ้ยตั้งตี แผ่น สุดกสุระเนาะ <coughs> ห่มสบายบาดนี่ว่าแต่ว่าห่มนั่ง อ๋อ ฝนตกล้อมึงด้วยเนาะพ่อเนาะ เอาพี่ก่อน
มาเนี่ยตัดมา
ตีแผ่นลบแผ่นลมเนาะ ตีแผ่นลมบัดนี่ <laughs> ดูเอาเชือกผูกไว้นั่นขึ้นด้วยบ่ อืม จะได้ไหมบตีอันบตอกนี่บอกนี่เด้อ เถอะเอ้ยบาดนี่
มีห่มส้นมีห่มเศร้าแล้ว
อืม ได้ขึ้นหลังคาแล้วก็สำบายแล้วมีห่มมองนั่งมองดิน เนาะ
มื้อนี้ก็น่าสิแล้วนะพี่น้อง สำหรับการมุงหลังคาเนาะอันนี้ก็บ่หลายดอก
อืม ปาดพุ่นโต อืมแผ่นลม ปาดโอ้ไวเลยเนาะ อืม พอดีกระเทิดเนาะแบบบ่ทงซับ จะได้ต่อใหม่แล้วบัดนี้ อืม
เอาไว้ฉันก็มัน
<laughs> บัดเสียวได้ขึ้นหลังคานี่ อ่านบ่ โอเค
ลงนั่นติดต่อใส่ มา ใส่ตัวนี้ มานะ แค่กิโลมันปาดอยู่
ข้างหน้าก็ได้ปาดเอาอีกเนาะ บ่สบายดีปานใดเด้บ่ ยืนเงินแม่แงนคอรถ เกือบอยู่ บางทีตัดอันใดใส่แป้นลมมันอย่างไรก็อาจจะได้เอาสังกะสีขึ้นใส่แป้นลมก่อน ส่วนตัวนี้ของพี่น้องอะเนาะ นี่ อยู่มุมไกล แต่ว่ามันถ้าเป็นเดือน 4 เดือน 5 นี่ขึ้นหลังคานี่ป้าโต บ่ไหวเด้ แต่ช่วงนี้ยังว่ามีลมมีหยังแน่ แทกตัวนี้ชวนตัวนี้ใส่ทั้งพอแล้วตัดอยู่รุมแล้วยืนขึ้นบัดนี้เนาะ ถ้ามันชีบ่พอดีตัดอยู่เทิงหวันเนี้ย ปลายมันก็ต้องได้ตัดเอาอีกเนาะบ่นะ
เมตรกับเซนครึ่งเด้อ
2 เมตรกับเซนครึ่ง
เมตรกับเซนครึ่ง
โอ้โห
บ่มีตัวเทิงนะ อยู่บ่เทิงหรอก เมือง
เอาพอสร้างเราเมื่อบ่ ตู้เห็นละ โอ้ย อยู่เทิงพุ่นบ่ โอ้ สิหม้อย
เม็ดครึ่งหรือเม็ดเส้นครึ่ง
เมตรหนึ่งกับเซนครึ่ง
เมตรหนึ่งกับเซนครึ่ง
ตัดโตติดต่อ
ก็ต้องบ่ถึงบ่พอคำเจ้านะ พริกกระเทิดเนาะ
บ่ถึงเนาะ มันบ่ใช่ตัดแล้วนะ มันเหลือแผ่นหนึ่งบ่
เหลือแผ่นหนึ่ง
ทางหน้าอีกได้เนาะยังเดือทางหน้าบัดนี่ใส่ข้าง ทางหน้าสองแผ่นพอดี
บ่
ได้ อึ๊บ
คันเอาแผ่นละตัดเอาแผ่นยาวแบบมีดเหลี่ยมมันเข้ากันแล้วก็เป็นขีด ก็สิได้อยู่ นี่ก็เอาไปแปะเองนะ
ตัดเงินขึ้นให้ทั้งทพ่อเพิ่นบัด เรียบร้อย
วิวมุมสูง
เวลาให้ตั้งพอเราขึ้นแล้วเดี๋ยวจังส่วนน้องแตวหาเก็บไม้บัดนี้เก็บไม้ไว้ ดิมๆ พวกไม้แป้นก็สิไว้แต่ส่วนไม้แป้นเวลาพอมันหรือว่าทางเฮามีงบก่อเนาะ ก็สิดึงเอาง่ายพวกไม้แป้นเทคาน ไม้ผูกคอตาย <laughs> เคยเห็นแต่คน บ้านชื่อนี่ก็มีได้บ้านเฮา
เห็นอยู่เลย
พี่น้องว่าเตียงเลยนะ
พี่น้องบ่เตียงว่ะ
บ่ถ้าพี่น้องก็มาถึงว่าพี่น้องเพราะว่าเป็นลูกของพ่อหน้าละ
ลูกพ่อนา
โดย
เงินอยู่บ่ลีเว้า เพิ่นขึ้นพลานมาเลย
มือนั่นเลยมือเพิ่นขึ้นเมืองพินแหละ พอดีออกจากเฮือนบิดพอดี เอาเตียงกำลังสิออกมาฮอดซิโน่พอดีทั้งพ่อโทรหาก็เลยดิวกลับไปอีกแล้วค่ะ เฮา เมื่อเฮาวันไหนเฮาเมื่อฮอดอะพอดีเพิ่นเอาไปปราสาทเลยเฮาก็เลยบ่ได้ลงไป เอาไงลูกติดเมีย ลูกติดอันลูกอันใน
ลูกแม่นา ลูกพ่อนาเนาะ
ลูกพ่อหน้า
ลูกพ่อนา
ลูกกับอันนาเมียคนก่อนเนาะ ว่าไงว่าผู้ตู้ที่มาเอากับแม่บ่เตียงนี่เมียแล้วก็เสียทั้งแม่ตู้ทั้งพี่กับผัวแล้วก็เสียเดี๋ยวมาเอากัน แต่ลูกเรากับว่าง่ายๆก็คือเฮาว่าอะไรคือฮู้แหละ เฮ็ดสิ่งที่ว่าบ่ดีแล้วก็ร้อนแน่ แล้วก็เอื้อนน้องน้องนุ่งที่ว่าอยู่นำอยู่นำกับบ่กล้าอยู่เฮือน หนีไปนอนหน้าเบิดมีแต่เราอยู่เฮือนคนเดียว
เฮือนเด้บักใหญ่เนาะ
แม่นเฮือนหลังใหญ่เฮือน
ช่องสั้นผมบอกเฮือนช่องสั้น
โรยเฮือนสองชั้น
ได้เลย จักนะยันมันประสาท
นั่งและนั่งย่อจะได้พอไอ้นั่งย่อเดี๋ยวเสื้อไพ่ได้สายไฟ
เขาว่าใส่ไฟด้วยเด้ผูก
สายไฟมัดนั่งย่ออยู่
ยานว่าคิดว่ามันสิม่วนมาจาก
คิดว่าสิม่วนได้ลองเบิ่งว่า
มันบ่ได้กลับเลยเลย
นั่นแหละ
ไปเลยเลย
ไปบ่มัน เอาเรื่องที่ว่า พี่น้องอันเรือลูกของพ่อตู้เนาะที่ผ่านมานี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยมือ สองสามมือผ่านมา เฮาโหลด เจ็บในหนึ่งก็ยังแล่นไปหาหมอผัวเฮาบ่อยากนั่นเนาะตุพ่อเนาะ เป็นไข้ยังก็เลยต้องไปหาซื้อยากินบ่ อ่ะเราจังไปหาน้องแตวเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยให้ทั้งน้องเพิ่น ถ่ายอันน่ะน้องแตวเพิ่นก่อนเดี๋ยวทางเฮาสิถ่ายเบิ่งรอบๆทั้งพ่อเพิ่น ตีแป้นลมก่อน โอ้เนาะ ตอกตะปูบัดนี้
ใช้ไว้เจ้าจิตอกกัน
<laughs> อ่ะโห มุมไก่ ตีเป็นลมแล้วก็เอาสังกะสีขึ้นมุ้งบัดนี้
อยู่นาพุทธิ พุทธิลงตัวนี้ได้ครับ สว่างนี่ เอานี่ ฮะ สว่างนี่ของเขารถของเขา ของเฮาบ่มีรถ
จากแผ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแผ่น อันนี้ อ่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางน้องแต๋วเพิ่นก่อน หัวยิ้มเป็นๆกันอยู่เนาะ <coughs> เดี๋ยวเบิ่งรอบๆก่อนเนาะ ยังต้องระวังได้นี่เนาะยังไปเตะสนนี่ก็ห่วย เรียบร้อยได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ทางประตูแล้วก็แย่งอยู่ทางไหน นอนนะบ่ มองหัวลาย ประตู นอนนะบ่ขี้ดื้อนะ ยังอยู่บ่ สบายดีตู้
สบายดี
โดยสบายดี ทุจ้ากันดูทุจ้าดูทุจ้า ไว้ทุจ้ากันไว้ เบิ่งคักขนาดเลยเด้ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
กินปลา
แน่กินแต่ปลา กี้เคยได้กินแต่ปลาซิวบ่ตุ
โดย
วันนี้ได้กินปลานิลบ้างไง
โดย
เออเนาะประตูตะกี้รายการชื่อกินอยู่บ่ปลานิลเผานี่
บ่
มันแพงบ่หรือว่าบ่อยากกิน
มันบ่เคยชื่อ
เคยชื่อแล้วอะ โอ้ตู้เช็ดอันนั้นนั่นใหม่บ่นี่
โดย
แต้วเราบ่
แล้วเลย
ใช้เบิ่งดูค่ะ เอาเบิ่งดู
ฉันให้ลุงเพิ่ม
สารลุงเฮิม
โดย
เช็ดยังอ่ะนะ
มันมาตากชีนว่ะ
โอ้
ตากชีนตากปลาคนว่า
ตักชิ้นตักปลาอันเท่าไรนี่
เอาเงินแล้ว
เอาเงินเลย
โดย เอาเงินแล้วกันนี่ยังมาแล้ว
เออแต่นี่แล้วเหรอบ่นี่นะ
แล้วเลยพุ่นแต่เอาเงินแต่ยูทูบนั่นพุ่น
เอาเงินตั้งแต่ยูทูบ
โดย
วันนี้หัน ตุนใหญ่มาเมืองใหม่
โดย
เท่าไรนี่เจ้าอันบ่รู้คือเอาเงินให้เจ้านะ
ให้เจอนั่นแสนหนึ่ง
ให้แสนหนึ่งหรือว่าอันหนึ่ง50,000
ยังได้ ชาแพทย์มันว่าได้ชาแพทย์
น่าจะสอง
แล้วไปชอง
อ๋อถ้าปกติเจ้าขายอันเท่าไรนี่
ชาวฮะ
25,000
โดย
เราให้แสนหนึ่ง
โดยว่าจะได้ชาแพนได้ไปชาแพน
เดี๋ยวว่างจะเฮ็ดอีก
เฮ็ดอีกยังแพนนึงบัดนี้
ยังเหลืออันหนึ่ง
โดย
แล้วเจ้าเฮ็ดให้เฮาอีกเด้อสองอัน
โดย
เอาแต่เฮาบ่จับเงินให้เจ้าเฮ็ดก่อนเฮาจะเอาเงินให้
เฮ็ดได้แต่กลางคืนนั่นแหละ แต่มันเฮ็ดบ่ได้
โอ้นี่เจ้าเฮ็ดกลางคืนบ่นี่นะจักมื้อสิแล้วนี่นะ
มีตัวนี้หั่น แค่แต่ชาตินี่มือเดียว
โอ้ขอแต่ได้ตัวนี้
โดย
มันสิยากตัวเราอันนี้เนาะ
อยากตัวนี้นะเนี่ยอยากตัวนี้พอกันเลยอันนี้ได้เลย
โอ้ไล่ได้หนึ่ง
โดย
ลุงเฮิมตัวนั้นบ่
โดย งานก็เฮ็ดได้คอกเลย
เจ้าใส่บายบ่ตัวนี้
ไว้
โอ้คักเลยนี่
นี่ยางนี่ไว้
เฮ็ดให้เฮาเด้อสองอันเฮาสิเมื่อให้ทาแม่ไว้ตากชิ้นแห้ง
โดย
เดี๋ยวแล้วเพิ่นได้เอาสิเอาเงินให้เจ้า
โดยแล้วพุ่นแล้วแกเอาก้อนนึงนะ
เอาก่อนเดี๋ยวเจ้าใช้เงินเบิดเดี๋ยวเจ้าสิขี้คร้านเฮ็ด
อันนี้ก็จะพอแห้งเลยนี่
อันนี้ก็เอาตั้งแต่ YouTube พู
แล้วเครื่องมันทีแล้ว โดย
อืดแล้วมันนี่ใช้เงินเบิดเลยเนาะ
พอจะได้เฮ็ดว่าเลย
เออกะฮู้อยู่เข้าใจอยู่ตู้เอ้ยเจอยากมักละเพิ่น
อันนี้เขาเงียบกลางคืนเลย
เนาะ ยากเจ้าเนาะ
โดย
ยากอันก้อนเงินก้อนคำเนาะ
โดย กันบ่ได้ยากเฮ็ดกลางเว้นนี่แล้ว
เพราะว่ามัน
อันนี้คนนอนได้เฮ็ดเลย
ตัวนี้สิสานง่ายได้ตัวนี้เนาะตัวเนาะ สั่งไว้นำประตูสองอันทาแล้วเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้ เมื่อให้แม่ตู้เมื่อให้ทาแม่ในเฮือน ตากชิ้นแห้งหรือว่าปลาแห้งคือลูกเพิ่มเว้าแหละ มันตากแล้วมันแห้งง่ายนี่น่ะเนาะ
โดย แต่มันทีเลยมันนานให้ ในน้ำยาดลงในนี่เลย
เลย น้ำมันหยาดลง พอบ้านเฮานี่สิมักอันน่ะห้อยกะโหลกนี่ไว้นำขี้ตะไคร้
โดย
ตากปลาแห้งหรือว่าสิ้นแห้งมุดบ่ขึ้น
โดย
เนาะเฮือนเฮานี่มีขี้ตะไคร้เทิงเด้ แล้วก็สิห้อย เอาได้รถลายแท้นี่ บ่ แต่ละมื้อนี่ก็ พาไปดินนี่ไกลสุดนี่อยู่แถวไรตุ
นี่นะแถวนี้นะยังกกม่วงกกขามนี่นะ อันนี้ จึงเนื้อวัดไปกัน
สารนี่ได้นั่นสารได้แต่กลางคืนเวลาเพิ่นไปอยู่นอนกับแม่เนาะ พอตอนเว้นนี่รับภาระ หรือว่าหับเพิ่นเต็มๆเลยบ่ได้ไปทางใด กะบ่ติเราพ่อพี่น้องเอ้ย ผมเริ่มยาวแล้วบ่ตู้ ผมแดงผมแดงแต่บ่มีผมงอกเนาะตู้เจ้าอายุจักปีแหละ
ความก็งอกอยู่งอกยังบ่หลาย
บ่คือบ่มี
ยังบ่หลาย
บ่มีอยู่เนาะมีลำเส้นทั้งพี่ข้างๆพี่
โดย
แต่ว่าบ่ได้คือเราเว้าหั่นแหละ
แดงเนี่ยแดงปูนเนี่ยนี่
เออเจ้าว่าแรงปูนน่ะจะเฮ็ดหยังตุ
งานปูน
เฮ็ดงานปูนน่ะจะแบกอันใส่หัวบ่
อนามัยนี่ กวาด ตามนั้นแหละ
แต่ว่าปูนมันเข้าขึ้น
โดย อะไรมันอยู่ทางนี้มันควันพุ่น
โรงงานที่ว่าเฮาสิไปเอาปูนมาให้น้องแต๋วนี่บ่
โรงงานที่นี่นะ
ตัวใด
โรงงานบ้านพังแก้วนี่
บ่แม่นตัวพุ่นบ่
บ่บ้านพังแก้วนี่นะ
คิดว่าตัวเทิงพุ่นนะ
บ่
คนละโรงงาน
โดย
เดือนเท่าไรตู้ตอนเจ้าเฮ็ดตะกี้นะ
เขาบ่ได้เลยเป็นเดือน เลยเป็นตูน
เอ้า
15 มื้อเอา
โอ้15มื้อเอาเท่านึงเท่าไร15มื้อเอาเท่านึง
โดย 600,000
600,000ก็เดือนล้านสองเนาะ
โดย ไปบ่ได้ขาดได้นั่น600,000คันขาดมือหนึ่งได้แต่400,000 500,000
โอ้เพิ่นไล่สมมุติเฮาขาดเพิ่นก็หักเงินไป
โดย
โอ้แม่นแน่เนาะตามหลักของเพิ่นโรงงานเด้ อยู่ไสก็คือกัน อยู่ประเทศไทยเฮาเคยไปเฮ็ดเวียกก็ขาดก็เพิ่นก็หัก
ขาด
ตอนนี้บ่ได้ไปตอนนี้
มันบ่ได้ไปตอนนี้
รับ ใส่เดียวใส่สิ้น
โดย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เรียกว่าทางประตู นะเบิ่งลูกเบิ่งหลานนะแน่ตัวอยู่กับลูกกับหลานนี่แหละ
โดย
อยากคิดได้เดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
ยังคิดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ว่า
แย่บอกเราบ่สู้หน้าเด้อพ่อตู้ นาก็เป็นคนที่ว่าน้องเตียวฮักกันเลย
เงินอยู่ก็มีแหละ
ฮะ
เงินอยู่ก็มีแล้ว
บ่มีหยังคิดแต่ว่านี่
เลย
ข้าวก็ไม่กิน
ข้าวก็มีกิน
แน่แซ่บๆก็ไม่กิน
มีกิน
ของที่บ่เคยได้กินก็ได้กิน
โดย
เพื่อนกำลังมึงใหญ่เนาะ
โดย
ฟืนไฟน้ำใน
ยังก็มีหมดแหละ
อาบน้ำคู่มืออยู่บ่เดี๋ยวนี้
อาบตอนแรกวันนี้ก็อาบ
บ่อาบได้ยินว่าน้องเตียวให้ว่ามื้อใดบ่อาบ
ตอนเช้าเราบ่ได้อาบ
โอ้โอ้โอ้โเบิ่งป่าเจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตอนเช้าบ่ไหวได้อาบหนาวเนาะ น้องแตวว่าบ่อาบบ่ได้น้องแตวหายรถแล้ววะน้ำบ่อึดสิบ่อาบน้ำแล้ว <laughs> ไปให้ประตูอยู่กับลูกกับหลานต่อกันดีแต่ว่าเพิ่นบ่น่าหายได้นี่ถ้าเป็นผู้อื่นผู้คนอื่นมาเนี่ยเพิ่นสิหายเนาะ ไป ฮ่า โอ้ อืม อืม เฮ้อเอาให้กันเราวันนี้ทั้งประตู อ่ะ เอาหมดจิตก็ยืนซี่แป๊บๆอยู่
ก็ เอาใครนี่โดยสบายดี
สวัสดีน้องมาสาเดียวบ่
โดย
เออยืนยังเหมือนคิดชื่อแป๊บๆอยู่
แล้วเบิ่งอุปกรณ์การสร้างเรือนเพิ่นนี่แหละ
โอ้
ว่ามีอีหยัง
แต่ตอนนี้มีปูนแล้วเนาะ
แม่นเนาะ มีปูนมีอิฐบล็อก
ก็ยังเดืออยู่ทางเอื้อยกะเดี๋ยวรอให้มีงบก่อนจะเอามา เนาะ เออไปส่งขาดอีกได้วันนี้อะ
ขาดหมดแล้ว
ขาดหมดแล้ว
เครื่องเพื่อนให้ขาดหมดแล้ว
โยไปใส่ยิกอยู่อะดึงอยู่
โอ้ดึงขึ้น
ดึงขึ้นเดี๋ยวขาดหมดเลย
เลย
เออ ส่งยีนสาวส่งยีนเนาะ เอาสาวน้อยขายยังอะนะ
นั่งเบิ่งเขาเจ้า
หืม
ว่านั่งเบิ่งเขาเจ้า
นางเมืองสร้างบ่
เลย
ดีใจบ่เนาะ
เลย
ดีใจแล้วเนาะ เห็นมันขึ้นเนี่ยดูเจียดจุดเจียดเลยยิ่งขอบข้างเลยพี่ อ๋อ อ่ะ บ้านนี้ ไปนั่นให้น้องนั่งน้องแตวนั่งแย่งเบิ่งสร้างก่อน แล้วสร้างมันขึ้นโค้งนี่แล้วแหละพาว่าเอ้ยนั่นเดี๋ยวจังชวนกันหาเก็บไม้นี่ไว้ เจใดเจหนึ่งก็ได้ไว้ฟังหมอเฮาบ่ได้เที่ยวนะไว้ฟังพุ่นเด้อ ไม้แป้นน่ะเอาไว้แต่ชวนไม้แป้นเด้อ เวลาเฮามีงบอันก่อแหละ มันจังสร้างมันจังจับเอาสำบายพวกไม้เศษเดี๋ยวเขาจังไว้ต่างหากพวกไม้เศษไม้หยังที่ว่าตัวตัดนะ
เลย
เขากองไม้กองหนึงพวกไม้เศษนะแต่ว่าไม้แป้นนี่เขากองไว้ต่างหาก กองไว้แถวไปแถวมันเวลาสร้างเพิ่นใน เอาไปใช้งานเนี่ยเพิ่นจังบ่ได้ค้นเครื่องที่เฮาเรียนไว้
เลย
แต่เพิ่นขึ้นตัวนี้แล้วก่อนเย็นไหม้ถึกละผะ ให้ถึกละผะนี่ไว้นั่นน่ะแต่เนาะ
เลย
ทายังมันนี่ขึ้นหน้าหมอกระตอนอยู่มัน
ครีมกันแดด
มาครีมกันแดด
เลย
ยังในคิว อะไรติดคิวพี่ทาครีมกันแดด <laughs> เนาะโอเคท่านน้องเอ้ยเบิ่งสร้างซะเด้ออ่ะสบายดีเด้
เลย เลยสบายดี
อเนาะโดยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางเมน้องน้ำพิงก็จะได้ขอจบคลิปก่อน รอท่าเบิ่งติดตามร่วมกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยแล้วคลิปนี้ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้ออยู่ดีไม่แห้งสบายดีสบายดี